สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตต้นแก้วมังกรที่เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ที่เห็นนะครับ เขาก็จะเริ่มโตขึ้นมาแล้วครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะแตกยอดขึ้นมา เพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นก็ยังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็เราค่อยมาดูกันอีกทีว่า เอ่อ ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะ พัฒนาไปถึงระดับไหนแล้ว อันนี้ก็เอาใช้เมล็ดนะครับ ให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือเอาเมล็ด เอาเมล็ดนะครับ โดยการฝาน ฝานให้เป็นแว่นนะครับ แล้วก็วาง คือแก้วมังกรเป็นลูกใช่ไหมครับ เราการฝานเสร็จแล้วก็เอาวางกับพื้น แล้วก็ เอาดินเข้ากลบบางๆครับ ประมาณสัก ไม่น่าเกินอาทิตย์เขาก็งอกขึ้นมาอย่างนี้เต็มเลยครับ อันนี้คือต้นอ่อนของแก้วมังกรนะครับ นี่ครับ แล้วก็เพาะดูเล่นๆว่าเขาจะโตไหม นี่ก็อีกอันนึง อันนี้เราขยายมันลง มันลงในกระถางเล็กๆเมื่อกี้ครับ อันนี้คือ ต้นกล้าที่เหลือที่เรายังไม่ได้ขยาย นี่นะครับ อันนี้เขาก็เป็นแบบนี้ละ ไม่รู้ว่าเขาจะโตได้ โตเต็มที่จะ จะขนาดไหนครับ แต่รู้สึกว่าเขาค่อยๆโตขึ้นมาแล้วครับ นี่ ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ